สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทริกาศรีจู อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดค่ะ วันนี้จะมาท่องบทอาขยานเรื่องสังทอง ตอนกำเนิดพระสังค่ะ เมื่อนั้นพระสังสอนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชู
เอาใหม่ ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอย
แนะนำตัวใหม่เลย
เอาตรงไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอย
ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว สงสารของพระแม่เจ้าอยู่เช้าเช้า